ทุกคนฝากไป cheer up ทุกๆคนต่อด้วยนะ แบบว่า บางคนอาจจะไม่ได้ถนัดกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกคนเขามีแบบ มีใจที่อยากจะแบบเอ้ย enjoy กับงานนี้มากๆเลย สนุกมากๆ เป็นประสบการณ์กีฬาสีปีแรกที่ สนุกแล้วก็ เป็นงานที่แบบว่า เอาจริง ๆก็ คือเหมือนเป็น feel แบบว่าเราไม่เคยแบบ ได้มาจอยในสิ่งที่ ต้องจริงจังกันหรือใน part อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเราสนิทกับหลายคนเพิ่มมากขึ้น บางคนอาจจะยังไม่ค่อยแบบเคยได้คุยกันในตอนแรก แต่ก็ได้มาคุยกันในงานงานนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบ เออ ดีจังเลยนะ มันก็เป็นงานที่แบบเออช่วยแบบกระชับมิตรอย่างที่เขาบอกจริง ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็สนุก สนุกมากๆค่ะ <laughs> ใช่แล้วเป็นทีมเวิร์ก เธอน่าจะไปวิ่งไดโนเสาร์ <laughs> ไม่ไหวจริงๆวิ่งไดโนเสาร์รอบชิงหน้าตาจริงจังมาก <laughs> คือพูดเหมือนแม่หนูเลยคำแรกที่เจอหนูก็คือแม่พูดว่า คิ้วแกน่ะขมวด แล้วก็แบบโหแบบคิ้วแกขมวดแล้วก็หน้าตาจริงจังมากแกเครียดกับทุกเรื่องบนโลกใบนี้ แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เราแบบ คือมันเป็น auto ไปเองอะทุกคน คือเราเป็นคนจริงจังในทุกเรื่องอะก็เลยแบบมันก็เลยอัตโนมัติไปเอง ใช่แล้ว ไดโนเสาร์ made my ใช่แบบไดโนเสาร์ตลกมาก แล้วก็ ตอนที่ใส่ไดโนเสาร์ก็ไปช่วยน้องพีคใส่รองเท้าใช่ปะ แล้วพอเงยหน้าขึ้นมาจะเจอไดโนเสาร์แบบ <laughs> ขำพรืดเลยทุกคนแบบอะไรเนี่ย เกมแรกวิ่งปะแป้งค่ะหนู ใช่ก็เหมือนตอนแรกอะ เราก็ไม่อยากเรากับพีคก็เหมือนไปคุยกันว่าเราไม่อยากแบบว่าเป็นคนไปแกล้ง เพราะว่ากลัวกรรมตามสนองเราก็พูดกันสองคนอย่างเงี้ยเออแต่พอเหมือนเขาประกาศชื่อไปแล้วก็ เลยต้องแบบ บอกว่าแบบว่า <laughs> เออโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแกล้งอะไรเงี้ยสรุปสุดท้ายก็ได้วิ่งไปแปะแปะก็ตลกดีสนุกดีเหมือนกัน <laughs>